สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ มาแนะนำ Nissan ปี 2010 นะคะ หล่อๆนะคะ สีเทาแลมโบค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้เคยเป็นอดีตรถแท็กซี่มาก่อนนะคะ ราคา 69,000 บาท ขายตามสภาพนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี ประหยัดวิ่งดีค่ะ สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยแต่งค่ะ วิทยุจอ2ดินนะคะ เสียงเพราะๆค่ะ แอร์เย็น พวงมาลัยนาดี้ ไมล์ขึ้นครบ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ทั้ง4บานเลยนะคะ ล้อแม็กสวยๆค่ะ แม็กแต่งนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดก็ไม่ดังนะคะ ท่อดีค่ะ เป็นท่อเดิมๆ เสียงนุ่มๆ เพราะๆนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก มีกุญแจรีโมท น้ำมันล้วนค่ะ ภาษีพรบปี 65 นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ ใช้งานได้เลยนะคะ สีสันรอบคันสวยงามตามรูปเลยนะคะ เคยเป็นรถรับใช้ประชาชนมาก่อนนะคะ ก็เป็นแท็กซี่มาก่อนนั่นเองนะคะ คันนี้ 69,000 บาท เกียร์ออโต้ไปใช้งานกันคุ้มๆนะคะ ผู้ขายก็เก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมใช้เลยค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ สามารถโอนเข้าชื่อบุคคลได้เลยนะคะ สนใจติดต่อไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่พระราม2ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจโทรไปคุยประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถูกใจอีกนัดวันเวลาไปดูรถไปทดลองขับเลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถและไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ